ไอ้ข้าวอย่าเพิ่งหยิบมึงเห็นไหมเนี่ยตอนแรกก็จะกล่าวว่าจะไม่ถ่ายแล้วแต่ก็ เอาสัก
ถ่ายทำไมหรอ
ใช่ ลองเล่าเดี๋ยวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเราอะตั้งใจว่าเราจะมาบริจาคเลือดใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้บริจาคทุกคน <laughs> มึงชอบถ่ายหน้ากูใกล้ๆไอ้สัตว์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไปรักษารากฟันมาค่ะแล้วเขาบอกว่าต้องประมาณ7
น่าเศร้า อ่า
วันถึงจะมาบริจาคได้แต่ถ้าอุดฟันอะก็3 วันได้ฝากถึงพี่ๆน้องๆชาวบ้านทุกคนนะคะ
อ่า
<laughs> ใครจะมาบริจาคเลือด
ศึกษาดีๆ
ใครอยาก จะจิตใจดีเหมือนเรา ก็ศึกษาดีๆอย่าไปฟังไอโอมันมาก
ไอ้เหี้ย
ไอโอมันหลอกมาค่ะ
ว่า ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงพยาบาลทหารเรือนะครับ
ทำไมมึงไม่เกิดกดช่องกล้องหน้าวะ
มันสโคปมันใหญ่กว่าไม่มีอะไรคุย
มันอาจจะ
ขี้
เห็นแค่คิ้วมึงก็ได้ตอนเนี้ย
ไม่นะครับก็เราอยู่ที่โรงพยาบาลทหารเรือหรือชื่อเต็มมันก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับผมเรามาบริจาคเลือดแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้บริจาคนะครับเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปหาที่ทำบุญอะไรเงี้ย
เพราะว่าชีวิตนี้โอมันมีแต่บาปค่ะ
<laughs> ให้มึงเลยแหละครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะไปวัดไหนแล้วก็ไปทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายทำไมยังไม่จบไม่ใช่เหรอ <laughs> กูบ่ายทำไม นะครับตอนนี้เราถึงวัดบุคโลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็พา เพื่อนมาทำบุญนะเราก็พูดแล้วพูดอีกนะ
เราจะมาทำบุญกัน
ทำบุญใช่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปให้อาหารปลากัน
พอไหม มีเศษตังค์ไหม
มี
ตัวมันใหญ่มากเลยอะ อีสัตว์
นู่นนะครับ
แดดมาแล้ว
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็
ผู้หญิงชอนนั้นจะง้อยเงา
กำลังซึมซับ ฮะ
มันเป็นเรือแบบ
ถ่ายยัง
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเขาต้องเผลอก่อนตอนแรกต้องเผลอก่อน
<laughs>
เหมือนรายการทีวีไงเหมือนรายการทีวี1 2 3คัดอย่าเพิ่งคัดอย่าเพิ่ง
นะคะ
นี่ก็เป็นกิจกรรมของการให้อาหารปลาของพวกเรา
ปลอมค่ะ
<laughs> นะครับก็เราก็มาให้อาหารปลากันนะครับก็
ปลอมค่ะ ใช่ปลาเยอะมากถ้าไม่เชื่อว่าปลาเยอะเดี๋ยวเราจะเอากล้องลงไปในน้ำนะคะ
เดี๋ยวโยน
เฮ้ยขนมปัง่
นี
โอ้ให้ไวให้ไวมาก
คน จิตใจงามแล้วยัง สวยแล้วไอ้เหี้ยปากเป็นอะไรอ่ะ นะครับแค่จะบอกว่าเพื่อนผมแบบว่าจิตใจงามนะครับก็ ผมก็ดีใจที่เรามีเพื่อนที่
ถ้ารู้ว่าอาหารปลาอร่อยไหมไหนลองกินดิ
เดี๋ยว <laughs> ป้อนมึงแล้วกันไอ้ข้าว
<laughs> พอแล้ว
นะครับก็พอ
กูอยากเห็นหน้ากูก่อนอ่ะก่อนที่มึงจะถ่ายคลิป
<laughs>
กูอยากเห็นหน้ากูว่าหน้ากูเป็นยังไง
แป๊บนึง
ทำไมเป็นคน หน้าอ้วนขนาดนี้วะได้อยู่แล้วมั้ง
มันแบบหน้ามันออกจะแบบมันๆไง แล้วมันก็ทำให้แบบมี layer ชั้นมากขึ้นเฉยๆแต่จริงๆเพื่อนกูไม่ได้อ้วน จริงแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านโอโซนนะครับ แถวแถวบางกระเจ้านะครับนิ้ง
เรามาส่งโอกลับคืนสู่ป่า
ใช่เนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะโดดลงน้ำแล้วครับ
ไม่มึงจะโดดลงป่าค่ะน้ำไม่เหมาะน้ำมันเย็นไป
อ๋อน้ำเย็นไป
คนจิตใจแบบมึงอ่ะมันต้องอยู่ที่อะไรร้อนๆถึงจะเหมาะ
มึงอย่าเอาตัวเองมาพูดเล่นดิ
ไอ้สัตว์
ก็แค่เอาต้นไม้มาเสริมแต่มันก็ยังมีความอบอ้าวอยู่โอ้เปล่าอบอ้าวอยู่
ไม่แต่มันไม่ได้อบแบบร้อนแบบไอร้อนอ่ะมันแบบเฉยๆอ่ะ
ใช่ใช่ มันเต่านะ แต่มันคือหินหรือไม่อาจจะไม่ใช่หินก็ได้พัดมันคือไอ้ลูกอะไรไม่รู้อ่ะกลมๆอาจจะลูกมะพร้าว นี่ครับเราได้เมนูมาแล้ว นี่คือที่เราสั่งมานะครับเป็นเซตน้ำปลาเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย ครับน้ำมาส่งแล้วทุกคน
ถือว่ารสชาติค่อนข้างดี
อ๋อได้อยู่นะ
แต่ใจคนที่ชอบกินอเมริกาโน่กับ black coffee มากๆ
โอเค นี่ครับผมเป็นโกโก้นะครับส่วนของพัด
คือถ้ามึงถ่ายมุมเนี้ยแก้มมันจะเยอะไง
เออว่ะถ่ายไปแล้วอ่ะ
ทำใจนะ
นี่ก็เป็นน้ำนะครับทางร้านนะครับ เดี๋ยวไปดื่มกินแต่ถ้าอาหารมาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ
ทั้งร้านอ่ะ
นี่นะครับอาหารที่เราได้มานะครับ นี่
อ๋อลืมถ่ายเหรอ
ลืมถ่าย <laughs> คือ เพิ่งนึกได้
หมดแล้วนะ
อันนี้ไงเนี่ย
เกลี้ยงเกลี้ยงเลยเหลือแต่ในนี้ละ
ไม้เนี่ยเพิ่งได้มายังไม่ได้กินเพิ่งถ่ายถึง
เรียกว่า อาหารว่าง
อาหาร ว่างจริงไอ้เหี้ยไม่มีเลยนะครับเราก็ได้มาถ่ายให้ดูเฉยๆว่าเราลืมถ่ายนะวันนี้นะ
อันนี้ก็คือไม่ค่อยว่างเขายุ่งอยู่
เพราะว่า
อันนี้ว่างไง
พัดเอื้อมมึงทำไงมึงก็คิดเอาแล้วกัน
รู้สึกว่ามีอะไรสักอย่าง มันบอกให้เขาเอาแหวนเนี้ยใส่ให้พัดนิ้วนางข้างซ้าย
มึงจะบอกทำไมอ่ะกูอุตส่าห์ตั้งถ่ายคลิปรอแล้วด้วย
กูเขินไง
เร็วๆไอ้ข้าวถ่ายแล้วไม่มีใคร
เดี๋ยวมึงดูพัชชี่ใส่นะ
เฮ้ย คิมิโนโตะนิโมนิโม
มึงดูความเหลือของนิ้วมึงดูความเหลืออันนี้แหวนคู่กันค่ะ
ไหน มึงปรับให้พัดดิ
เอาคืนไม่ให้
แต่งงานกันแล้ว
แต่มันใหญ่อ่ะคือแหวนมันใหญ่มากเว้ยจนมันแบบ ไม่สามารถสวมเข้านิ้วเราได้มันเป็นแหวนของผู้ชายก็แบบอยากหาผู้ชายสักคน ที่แบบแหวนที่มันนิ้วมันพอดีกับแหวนวงนี้ เราซื้อแหวนคู่มาไงเราเสียตังค์ไปเยอะแบบ มันก็แพงถ้าไม่มีคนใส่ก็เสียดายก็ฝากด้วยนะช่องโอ
นะครับเราก็จะถ่ายกันประมาณนี้นะครับ
ขอให้โทรศัพท์ตกน้ำค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ ไม่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
อันนี้คือจบคลิปแล้วเหรอ
จบแล้ว
อุ๊ยลืมกดอัดปะ
กดอยู่
อัดอยู่โหตกใจ
ชี
นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
่ สวัสดีค่ะ
ครับ ถ่ายไปที่พัชชีเป็นกันค่อยๆ
มึงหน้ากูเหี้ยมากเลยอะเดี๋ยวดั้งไม่มีด้วยกูดูจากทรงดั้งกูไม่น่าจะรอด
ซูมออก ไปครับ เฟดไปเฟดไปเฟดไป
เสร็จอยากทุกคนอยากลงไปดูในน้ำไหมคะว่ามีอะไรอยู่
ไม่ ไอ้เหี้ย
บุคคลที่ได้อยากจะอยู่กับน้องที่ร้านตลอดไป
กะว่าจะปล่อยเขาไว้นี่แหละครับแล้วก็
ใช่ ให้เป็นพนักงานที่นี่ไปเลยค่ะ
ใช่น้องตัวนี้ชื่อว่าเฉาก๊วยนะครับส่วนน้องข้างขวาคือ
เผาแล้วค่ะ
เฉาแล้วน้องพัดเฉาแล้ว <laughs> ไม่ใช่มึงนะไปว่าเพื่อน
พากลับบ้านด้วย
พากลับบ้านเหรอนี่ไง
ใช่พากลับบ้านด้วย
พาผมกลับบ้านด้วยนะ
อุ้มไปเลย
ไม่พัดอยู่เนี่ยแหละไม่ต้องพาน้องกลับบ้านหรอกอยู่เนี่ยแหละ
ไปเราไปกัน
ไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน ไปแล้วพัดกลับ พัดลมดังฟุดฟุดฟุด
เขาไม่ช่วย
อ๋อพัดเข้าห้องน้ำก่อน น้องเหงาแล้ว พี่พัดกลับแล้วเหรอ